จังหวัดลพบุรี จัดโครงการเกษียณอายุราชการตำรวจ ประจำปีพุทธศักราช 2563 เมื่อวันศุกร์ที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2563 เวลา 17 นาฬิกา ณ แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่น 21 ข้าราชการตำรวจทำหน้าที่ซุ้มกระบี่ ข้าราชการตำรวจผู้ประสานงานปรึกษา กตตร.ภาค 1 กตตร.จังหวัดลพบุรี และแขกผู้มีเกียรติเดินทางร่วมงาน ข้าราชการตำรวจแขกผู้มีเกียรติพร้อมกันณบริเวณพิธี ชมการแสดงดนตรีฉัตรฟ้า จากนั้นเวลา 18 นาฬิกา พิธีกรขออนุญาตเชิญข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการ และผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 21 เดินแถวเข้าสู่ห้องประชุม ซุ้มกระบี่ ประจำจุดหน้าเวที ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการ เดินลอดซุ้มกระบี่เสร็จแล้วเดินเข้าประจำที่นั่ง ผู้ร่วมงานยืนปรบมือต้อนรับ แสดงความยินดีแก่ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการ และผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 21 พิธีกรเรียนเชิญประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติรับชมการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีจำนวน1ชุดรำอวยพร จากนั้นพิธีกรเรียนเชิญพันตำรวจเอกสุเมธ ปุณศรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีกล่าวรายงาน และเรียนเชิญชมวิดีทัศน์การแนะนำตัวข้าราชการผู้เกษียณอายุราชการผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 21 10 นาที พิธีกรเรียนเชิญประธานในพิธีประจำแท่นให้เกียรติมอบโล่เกียรติคุณและของที่ระลึกและกล่าวขอบพระคุณข้าราชการตำรวจ พิธีกรเรียนเชิญข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการเข้าแถวบนเวที พลตำรวจตรีณัฐพล สุรักษรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี เป็นผู้แทนกล่าวขอบพระคุณและอำลา พิธีกรเรียนเชิญประธานถ่ายภาพร่วมกับข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพล ข้าราชการตำรวจและแขกผู้มีเกียรติมอบดอกไม้ให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการขณะลงเวที เสร็จพิธีถ่ายภาพหมู่แล้ว แต่งกายด้วยชุดรับรองสุภาพร่วมกันร้องเพลงมาร์ชตำรวจและคนดีไม่มีวันตาย สนอง แท่นสูงเนิน ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจ ลพบุรีรายงาน